นะสวัสดีครับน้องครับ เดี๋ยวพี่อัยจะเข้าออเดอร์ตรงนี้นะครับอ่ะตรงนี้เป็น time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้พี่อัยถอนนะครับ แล้วก็เหลือติดพอร์ตอยู่ สี่ร้อยหกสิบ เหรียญนะครับอ่ะดูนะฮะตรงนี้เป็น time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ กราฟวิ่งเป็น sideway อยู่ประมาณ ตรงเนี้ยนะครับน่าจะประมาณเกินจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเนี่ยนะครับช่วงที่มันวิ่งอยู่เป็น sideway แล้วก็กราฟเลือกทางลงนะครับ เลือกทางลงเป็นแท่งแรงขายแข็งแรง ตอนนี้นะครับ กราฟกลับขึ้นไปทดสอบอีกครั้งหนึ่งแล้วไม่ผ่านพี่อัยมองว่ามีแนวโน้มนะครับที่กราฟจะ เลือกทางแล้วนะครับ แล้วก็ retest แล้วไม่ผ่านไม่ไม่เบรกกลับขึ้นไปนะครับ น่าจะลงต่อพี่อัยจะเลือกนะครับช่วงเวลาตรงนี้ ตอนนี้ห้าโมงยี่สิบสองอ่ะ ดูนะครับพี่อัยจะเริ่มตั้งแต่หกโมงนะครับ หกโมงเข้าออเดอร์เป็นหนึ่งออเดอร์นะฮะ แล้วก็หกโมงสิบห้า นะครับ เข้าออเดอร์ตรงนี้อีกหนึ่งออเดอร์นะครับ หกโมงครึ่งนะครับ เข้าออเดอร์ตรงนี้ไปอีกหนึ่งออเดอร์นะครับอ่ะดูนะครับ เท่ากับตรงนี้พี่อัยเข้าออเดอร์ในตำแหน่งที่เดียวกันหรือใกล้เคียงกันมากๆนะครับ แต่เผื่อเวลาไปเพราะว่ามองว่ากราฟนะครับ เบรกแนวรับแล้ว เอ้ยเบรกกรอบ sideway แล้ว แล้วก็ขึ้นไป retest นะครับในแท่งในชั่วโมงที่ผ่านมาไม่ผ่านนะครับพี่อัยมองว่ามีแนวโน้มที่จะลงต่อสูง ก็เข้าออเดอร์ไปสามออเดอร์ ลงทุนไป เก้าสิบ เหรียญนะครับ ลงทุนไป เก้าสิบ เหรียญ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสามออเดอร์นี้จะเป็นยังไงนะครับสามออเดอร์นี้จะเป็นยังไงนะครับ ตอนสามตอนหกโมงครึ่ง นะครับหกโมงครึ่งจะจะจบนะครับทั้งสามออเดอร์เลยนะครับทั้งสามออเดอร์เลย เดี๋ยวมาดูกันครับเนี่ยนะครับเรื่องของ การเทรด binary นะครับ ถ้าเรามีความรู้เราสามารถที่จะเอามาปรับใช้ได้หลายแบบ เดี๋ยวมาดูผลกันนะครับ ตอน หกโมงครึ่งนะครับพี่อัยอาจจะลงคลิปประมาณหนึ่งทุ่มนะฮะอ่ะเดี๋ยวดูกันนะครับ นะ จากต้นคลิปนะครับน้องจากต้นคลิปที่เราเข้าออเดอร์ทิ้งไว้นะครับ ทิ้งไว้สามออเดอร์ลงทุน เก้าสิบ เหรียญนะครับ ที่พี่อัยบอกว่า มันเป็นการกราฟเลือกทางนะครับ แล้วกลับขึ้นไป retest นะครับ เมื่อไป retest แล้วไม่ผ่านนะครับ กราฟยกขึ้นไปแล้วก็ ดีดกลับลงมาจากบริเวณแนวรับนะครับ กรอบ sideway ตรงนี้เราเข้าออเดอร์ไปสามออเดอร์นะครับ ก็ win ไปแล้วสองนะครับ แล้วก็กำลังจะ win อีกหนึ่งนะครับ win ไปแล้วสองนี่นะครับ นี่นะฮะชัดเจนนะครับ อันนี้ หกโมงสิบห้านะครับ แล้วก็หกโมงครึ่งคือออเดอร์นี้นะครับกำลังจะ ชนะนะครับกำลังจะชนะก็ นับถอยหลังได้เลยนะครับ นี่แหละนะครับ เป็นสิ่งที่พี่อัยอยากจะสื่อนะครับ สื่อให้น้องๆว่า ถ้าเรามีความรู้เราจะมองเห็นโอกาสอยู่ในทุก ทุกจังหวะเลยนะครับในการเทรดเนี่ยนะครับถ้าเกิดคนไม่มีความรู้นะครับก็จะมองว่ามันก็เป็นแท่งแดงแดงเขียวเขียวไปเรื่อยของมัน นะครับ แล้วเราจะเข้าออเดอร์ตรงไหนอะไรยังไงไม่รู้นะครับแต่อันเนี้ยเป็นพื้นฐานนะครับของของกราฟพื้นฐานการเดินของแท่งเทียนนะครับ เมื่อมีการเบรกแนวนะครับกลับขึ้นไปทดสอบ นะครับแล้วก็ ไม่ผ่านนะครับขึ้นมาอ่อนแรงที่บริเวณแนวรับเดิมนะครับแนวรับเดิมที่กราฟเพิ่งทะลุลงมากราฟยกขึ้นไปสร้างไส้นะครับแล้วก็ทำเนื้อลงมาพี่อัยก็กดเข้าออเดอร์ไปสามออเดอร์นะครับก็ อ่าก็น่าจะ win ขาดไปอีกนะครับสามออเดอร์นี้เราลงทุนไปเก้าสิบเหรียญนะครับเก้าสิบเหรียญก็ กำไรอยู่ประมาณ สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย นะครับใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับชั่วโมงนิดๆโดยที่เราไม่ต้องมานั่งลุ้นมานั่งรอกราฟเลยด้วยด้วยซ้ำไปนะครับไม่ต้องมาลุ้นจะโดนดีดวิสุดท้ายไหมอะไรไหมนะครับก็ win ไป ประมาณนี้นะครับน้องๆประมาณนี้ก็ฝากไว้นะครับใครที่ต้องการจะเข้ามาเรียนรู้กับพี่อัยก็ทักหาพี่อัยนะครับยินดีนะครับยินดีที่จะ ให้ความรู้กับน้องๆอย่างไม่มีกักเลยนะครับก็ลากันเท่านี้ครับน้องครับสวัสดีครับผม